สวัสดีค่ะ ช่องนัวแม่ป้าพาทำนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีเก็บสะเดาไว้กินนานๆนะคะ การเก็บรักษา วิธีนี้จะทำให้ดอกสะเดาไม่ร่วงหล่นนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาสะเดามาล้างน้ำสะอาดก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดเก็บเศษ ใบไม้ใบหญ้าที่มันติดมาด้วยออกให้หมดค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ จากนั้นเราก็ต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาใบสะเดาลงไปเลยค่ะ ดอกสะเดาลงไปเลยค่ะ ให้โดนน้ำร้อนให้ทั่วนะคะ พอลวกสะเดาเสร็จแล้วเราก็เตรียมน้ำเย็นไว้รอเลยค่ะ จากนั้นก็เอาสะเดาที่เราลวกไว้ลงไปแช่ในน้ำนะคะ ประมาณสักห้านาทีค่ะ เอาทิ้งไว้ห้านาที วิธีนี้จะช่วยให้ ดอกสะเดาและใบสะเดาไม่หลุดร่วง และมีสีเขียวสวยด้วยค่ะ เก็บไว้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ วิธีเก็บรักษาคือแช่ตู้เย็นไว้หรือนำไปตากแห้งก็ได้ค่ะ